ทุกคนคิดว่านิสัยหรือสันดานเปลี่ยนกันได้จริงๆไหมคะ พอฟังแล้วอะค่ะ มันก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนได้ยากเนาะยิ่งคำว่าสันดานแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าเราลองมาสังเกตกันจริงๆแล้วอะค่ะ นิสัยเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราทำอย่างตั้งใจ ทุกนิสัยอะค่ะเกิดขึ้นจากจิตสำนึก ซึ่งจิตสำนึกเนี่ยเราสามารถควบคุมมันได้ ไม่ว่าเราจะใช้คิดวางแผนหรือตัดสินใจ ก็อย่างเช่นตอนที่เราหัดขับรถครั้งแรกอะค่ะ เราเนี่ยตั้งใจมากเลย ตั้งใจโฟกัสเหยียบเบรกคันเร่ง ใช้สมาธิอย่างเต็มที่เลยค่ะ หรือบางคนเนี่ยเรียนรู้ที่จะกัดเล็บเวลาที่เครียด ในครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกตัวนะคะ แต่ไปไปมาๆกลายเป็นว่าทำไปโดยอัตโนมัติ อะไรที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆอะค่ะ มันจะย้ายไปอยู่จิตใต้สำนึกค่ะ ซึ่งบีจะเรียกว่าคลังเก็บความทรงจำความเคยชินโดยที่ไม่ผ่านการคิดแล้ว เหมือนเวลาที่เราขับรถแบบคุ้นชินแล้วอะค่ะ เราแทบไม่ต้องคิดมันเลย มันจะเป็นไปตามอัตโนมัติเลย หรือแม้แต่การกัดเล็บเหมือนกันค่ะ ทุกครั้งที่เครียดเนี่ยมือของเราอะจะยกขึ้นมากัดโดยอัตโนมัติ สุดท้ายแล้วค่ะพอมันฝังรากลึกจนตอบไม่ได้ว่าทำไมทำแบบนี้ นั่นล่ะค่ะ คือส่วนที่ลึกที่สุดเรียกว่าจิตไร้สำนึก อันเนี้ยบีจะเรียกว่าห้องลับใต้ดิน นิสัยที่ทำมานานจนฝังรากลึก จนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไปทำไม เหมือนเวลาที่เราโกรธและเราตะโกนใส่คน บางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าทำไมเราต้องโมโหขนาดเนี้ย ความกลัว ความทรงจำ บาดแผล หรือกลไกการตอบสนองต่างๆอะค่ะ มันฝังรากลึกจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้ว นั่นเลยทำให้นิสัยหรือสันดานเปลี่ยนได้ยาก เพราะมันอยู่ในจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึก ซึ่งมันก็รันโปรแกรมไปตามอัตโนมัติ โดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยจิตสำนึก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเปลี่ยนกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าบีจะมาแชร์วิธีการข้ามตัวตนเก่าให้ค่ะ